สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ที่ เมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองมาทำบุญที่วัดเขาบันไดอิฐ อำเภอเมือง เมืองจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละครับผม ในขณะนี้ก็กำลังจะขึ้นไป ชมถ้ำนะครับผม ถ้ำโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่โบราณโบราณนั่นเอง เดี๋ยวลองขึ้นไปชมดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้มากันหลายปีแล้วนับ10 ปีขึ้นไป แต่นี้ก็ทางขึ้นทางแล้วก็เจริญขึ้นนะครับผม ถนนหนทางสะอาดสะอ้านราบเรียบ วัดเขาบันไดอิฐ ตั้งอยู่บน เขาสูงย่อมๆนี่แหละครับผม เป็นวัดที่ มีประวัติ เป็นมานับร้อยร้อยปี ก็คือตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาตอนกลางนั่นเองนะครับผม สมัย ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แสงนี่แหละครับผม จะเห็นเจี๊ยกขอกเจี๊ยกขอก ตอนนี้ถามทาง หลายๆท่านที่ขายของด้านล่างท่านบอกว่า ลิงเอาไปตอนซะเยอะนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่แพร่พันธุ์นั่นเอง ถ้ำพระเจ้าเสือตรงไป นะครับผมถ้ำเมียหลวงเมียน้อย พระใหญ่ยอดเขา ไปทางขวา ชื่อถ้ำก็ดีนะครับผม เป็นถ้ำโบราณโบราณ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อแดง ซึ่งเป็น เจ้าวาดรูปที่9ท่านมายัง บวชและท่านก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับผม ท่านบำเพ็ญภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน เพราะว่าสมัยโบราณนั้นแถบนี้ ยังเป็นป่าเขาลำเนาไพรนั่นเอง บุญญาบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น กว้างไกล ไปถึงต่างแดนนะครับผม พระผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้ประเสริฐเลิศโลก มาชมธรรมชาติของถ้ำแต่โบราณโบราณนะครับผม สะอาดสะอ้านปลอดภัย พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ท่านจะชอบวิเวกอยู่ตาม ถ้ำนี่แหละครับผม สถานที่ธรรมชาติ ได้สร้างพระอริยสงฆ์ ให้เป็นเนื้อนาบุญของโลกนั่นเอง งดงามตายิ่งนักนะครับผม เงียบสงบ สงัดนะครับผม เหมาะสำหรับที่จะนั่งสมาธินั่นเอง เข้ามาในถ้ำ อากาศเย็นนะครับผมเหมือนติดแอร์ธรรมชาติเลย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหาชมหาดูได้ยากแล้วนั่นเองนะครับผม ด้านบนสูงนั้นจะเป็นปล่องแสงทะลุเข้ามานะครับผม โอ้ลงไปอีกลึกนะครับผม เย็นเหมือนติดแอร์ ในสมัยที่พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อแดง ท่านทรงธาตุทรงขันธ์ ท่านจะมา นั่งวิปัสสนาในถ้ำนี้แหละครับผม ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน อยู่ดีมีแฮงปักหมุดมาที่ วัดเขาบันไดอิฐ มากราบ ทำบุญที่วัดเขาบันไดอิฐมากราบขอพร องค์หลวงพ่อแดง พระครูยานวิราช เติมตะเกียงน้ำมันชีวิตให้แก่ตนเองและคนที่เรารักนั่นเอง แล้วจะได้ เข้ามา ทำบุญกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำวัดเขาบันไดอิฐมาชมธรรมชาติความงาม เย็นเจี๊ยบนี่แหละครับผมสะอาดสะอ้านปลอดภัย ดียิ่งนักณที่ถ้ำแห่งนี้ จะมี เรือเก๋ง ที่องค์พระเจ้าเสือ ได้ถวายหลวงปู่แสง เจ้าอาวาสรูปแรกเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนั่นเองนะครับผม ยังเหลือสภาพให้เห็นเป็นประวัติศาสตร์นั่นเอง โปรดทราบนี่คือประทุนเรือ ที่สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ พระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาทรงถวายให้ พระอาจารย์แสง เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดเขาบันไดอิฐ เป็นมรดกสำคัญของทางวัด ของชาติด้วยนั่นเองนะครับผม หลายร้อยปีผ่านมาแล้วนั่นเอง เพราะสมัยโบราณโบราณนั้นยังไม่มีถนนหนทาง ต้องไปมาทางเรือนะครับผม มรดกล้ำค่านี้ ประดิษฐานอยู่ในถ้ำวัดเขาบันไดอิฐนั่นเอง จะมีพระพุทธไสยาสน์นะครับผม ให้กราบไหว้สักการะบูชาด้วย ไกด์จะพาชม ฤาษี ตามตำนานโบราณโบราณ องค์ท่านฤาษีนั้น นั่งสมาธิ ละสังขารณถ้ำแห่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม องค์ปู่ฤาษี อันนี้ถ้ำพระอาทิตย์นั่นเอง สะอาดสะอ้านและปลอดภัยเงียบสงบเหมาะสำหรับ เจริญสมาธิภาวนายิ่งนัก วิเวกกายวิเวกใจ ถ้ำ จะโปร่งด้านบนนะครับผม ไกด์นำทางมาหยุดอยู่จุดสำคัญแล้วล่ะครับผม พระอาทิตย์ ฉายแสงลงมาที่ยอดถ้ำ ถ้ำพระอาทิตย์นั่นเอง ตามประวัติกล่าวว่า องค์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับผม บำเพ็ญบารมี ละสังขารอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัคคีจักขุ จิปิเสขิ อัคคิ จิกขุ ปิเส ขิจิ อัคคิจักขุ เสขิ จิปิ อัคคิจักขุ ขิ จิปิเส อาราธนา ขอพรท่าน ตามสะดวกทุกท่านเลยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อานุภาพบุญญาบารมีองค์หลวงปู่ฤาษีตาไฟ ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์ องค์หลวงปู่ฤาษีตาไฟได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ